โอเคโอเค วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ AonglyTV กันอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Survival Evolved Mobile นะครับคุณผู้ชม โอ้โห มา และสวัสดีนะครับผมก็ไม่ได้มาเอาชีวิตรอดนะ แต่ว่าจะมาพูดถึงเรื่องบั๊กบั๊กหนึ่งนะครับผมที่มีมาตั้งแต่เกมเปิดแล้วนะครับ และเขาก็ไม่ได้อัปเดตอะไรแล้วก็แก้ไขอะไรด้วยนะครับคุณผู้ชมเออแต่ผมไม่แน่ใจว่าบั๊กนี้ยังจะตามไปเป็นอยู่ใน Ark Ultimate Edition หรือเปล่านะครับ ส่วนบั๊กนี้ถ้าเราเล่นในโหมดออนไลน์เนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับผมสักจุดเลยนะเออมันจะมีปัญหากับออฟไลน์นี่แหละนะคุณผู้ชมนะมันน่ารำคาญมากเลยนะ โคตรปั่นบั๊กนึงก็คือบั๊กที่เราแบบว่าบินไปที่อื่นแล้วกลับมาที่บ้านและสัตว์หายไปนะครับผมอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับเออนี่ส่วนผมเนี่ยก็ไม่ได้เจอนะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าผมย้ายมาแล้วนะคุณผู้ชมนะเออไอ้บั๊กนี้มันก็จะเกิดขึ้นตามจุดที่มันแบบว่า map ที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคุณผู้ชมแบบว่าเราไปสร้างบ้านกันอะไรเงี้ยเราก็ดันไปอยู่ตรง map ที่มันแบบเออมันติดบั๊กอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเออมันจะเป็นตามจุดนะ ถ้าบั๊กนี้นะครับ ถ้าเราไม่ย้ายบ้านเนี่ยสัตว์ก็จะวาร์ปหายอยู่อย่างนั้นแหละนะครับคุณผู้ชมมันจะแก้ไม่ได้นะคุณผู้ชมเออป่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมบ้านที่ผมทิ้งมานะครับผมเพราะว่าผมเจอบั๊กสัตว์หายนี่เลยนะครับคุณผู้ชมนี่จุดแรกเลยก็คือจุดนี้นี่เองนะครับคุณผู้ชมนะ นี่เลย ตรงเสาเขียวเนี่ยเออผมก็เห็นหลายคนเม้นต์มาอยู่นะครับ ว่าสัตว์มันวาร์ปหายไปที่บ้านทำไมนะคุณผู้ชมเออบินออกไปข้างนอกนิดเดียวสัตว์วาร์ปหายหมดเลยกลับมาอีกทีมันกระจัดกระจายไปอยู่ตรงนู้นนะคุณผู้ชมนะนี่เลย ตรงนี้ผมก็เป็นเหมือนกันนะคุณผู้ชม สัตว์มันก็วาร์ปหายตอนผมบินกลับมา ผมก็เลยทำการทิ้งบ้านตรงนี้ไปเลยนะ เนี่ยก็เหลือไว้แค่พวกนี้นะครับคุณผู้ชมก็ไม่ได้เอาไปด้วยนะเออส่วนตัวเนี่ยผมเจอไปประมาณสองจุดนะ ซึ่งจุดนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มันชอบวาร์ปหายไปนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นี่นี่อีกจุดนี้นะครับโอ้ไปแล้วบินกิฟฟินออฟไลน์แล้วก็เทพเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่อง จะเอาเรื่องทำไมวะโอเค จุดที่สองก็จะเป็นจุดนี้นะที่ผมเจอนะคุณผู้ชมนะนี่ก็จะเป็นจุดนี้ สัตว์ก็ชอบวับหายไปตรงนี้นะครับ เวลาที่เราสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะฮะอ่ามันก็บั๊กหายเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมบินไปที่อื่นแล้วผมบินกลับมาวาร์ปหายไปเลยนะครับผมสัตว์บางทีก็จมดินหายไปเลยนะบางทีมันก็มาอยู่ก้อนกันอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่นี่มันจะมาอยู่ก้อนตรงนี้นะฮะเออไอ้บั๊กแบบนี้เนี่ยเราทำกำแพงไว้ก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมันก็จะออกไปได้อยู่ดีเออแปลว่ามันจะย้ายที่เองเลยเฮ้ยอะไรวะนะครับกด stop ไปแล้วมันย้ายที่เองใครเป็นคนย้ายมันไปวะในเซิร์ฟก็มีแต่กูคนเดียวหรือเปล่าวะเนี่ยเออเออสำหรับบั๊กนี้นะฮะผมวิธีแก้ไขก็คือเราต้องย้ายบ้านใหม่นะคุณผู้ชม <laughs> วิธีเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมนะเออแต่ว่าถ้าเรา ย้ายแล้วมันก็ยังเป็นอยู่ก็แสดงว่าเรายัง เรายังไปจุดที่มันบั๊กอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมเออเพราะงั้นย้ายไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่ามันจะไม่บั๊กเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบ้านผมอยู่ที่เสาแดงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีบั๊กแบบนั้นนะคุณผู้ชมเออนี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับไปให้ดูนะเออว่ามันจะวาร์ปหายไปไหมนะฮะคุณผู้ชม อ่ะ นี่แหละครับผมวิธีแก้บั๊กนะฮะก็คือ ทำการย้ายบ้านไปเลยนะ <laughs> เห็นหลายคนเม้นมาผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ มันมีหลายจุดนะที่แบบว่ามันยังเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ ส่วนตัวแล้วก็เจอเพิ่งเพิ่งเจอสองจุดนี้เลยครับนี่ตรงเสาเขียวตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงที่เราไปเมื่อกี้นี้นะคุณผู้ชมนะ บั๊กนี้มันสร้างปัญหาให้เราให้เรามากเลยนะมันทำให้เราแบบเบื่อเกมนี้อย่างรุนแรงเลยนะคุณผู้ชมเออ เป็นบ้าอะไรมันวาร์ปหายไปอีกแล้ววะนะครับนี่เลยคราวนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วบ้านผมอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยมันวาร์ปหายผมก็ตกใจเลยเฮ้ยตรงนี้กูต้องย้ายบ้านอีกแล้วเหรอวะนะครับคุณผู้ชม สรุปผมย้ายมาตรงนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับก็อยู่ดี เนี่ยอยู่สบายเลยนะครับคุณผู้ชม ย้ายครั้งเดียว <laughs> อาจจะเหนื่อยหน่อยน่ารำคาญนะบั๊กอันนี้เขาก็ไม่แก้สักทีนะเออแต่ถ้าบั๊กนี้ไปเกิดใน Ark Ultimate Edition เดี๋ยวผมจะมา ลงคลิปอีกทีนะคุณผู้ชมว่ามันจะมีไหม โอเคคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคุณผู้ชม นะมาตอบสำหรับปัญหาที่หลายคนเจอเมื่อ สัตว์วาร์ปหายจากบ้านนะครับคุณผู้ชมเออไป เดี๋ยวเราไปรอเล่น Ark Ultimate Edition กันดีกว่า นะ มันจะมันแค่ไหนกันวะผมจะไม่ลบตัวเกมนี้ทิ้งนะครับคุณผู้ชม เออผมจะให้มันอยู่ในเครื่องผมเนี่ยตลอดไปเลยนะ กับบ้านของผมเนี่ยเอาไว้ดูเอาไว้ดูว่ะเออในครั้งหนึ่งเราก็ยังเป็นตำนานนะใน Ark Mobile หมดธรรมดาที่เกมไม่อัปเดตสักทีนะคุณผู้ชมตำนานมีเพียงหนึ่งเดียว AonglyTV คนบ้าโอเค ไปแล้วไอ้น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
และนี่คือรายชื่อหนุ่มหล่อที่เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ของผมนะคุณผู้ชมโอ้ยมีใครบ้างอะดูเอาเลยไอ้น้องแหมมาเล่นกันเยอะๆนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเซิร์ฟเวอร์ยังเปิดอยู่นะครับเออผมจะเปิดจนกว่าเกมมันจะอัปเดตด้วยละเว้ย Let's go ไอ้น้อง